วันนี้ทำข้าวหน้าเนื้อจากอนิเมะชื่อดัง
อยากจะกินอะไรก็กินแต่ข้าวหน้าเนื้อเนื้อมันก็มีแต่เนื้อนุ่มนุ่ม คิดที่กูแมน
ไม่ดาบพิฆาตอสูร
Bossa จริงๆถ้าเกิดข้าวหน้าเนื้อสมัยป้าต้องนึกถึงแบบเรื่องคิดิกุแมนเลยนะ
ก็ก็ถูกนะก็เพลงมันก็ติดหูจริงๆนั่นแหละแต่วันนี้เนี่ยไม่ได้ทำมาจากคิดิกุแมนวันนี้เนี่ยทำจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรในภาคที่เป็นถ้าทุกคนจำได้เนี่ยจะเป็นเรนโงคุเนี่ยที่เหมา ข้าวหน้าเนื้อมาแล้วก็กินคนเดียวเลย วัตถุดิบเนี่ยก็ไม่ได้ตรงตามอนิเมะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแถมก็มีลดลงไปบ้างด้วยซึ่งก็จะคล้ายๆกันนะก็วันนี้นะผมก็จะมีเพิ่มเป็นตัวของเห็ดนะเออตัวนี้กะหล่ำกะหล่ำปีซอยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องซอยเองเลยเหรอ
ใช่อันนี้ไม่ต้องซอยเอง
ซื้อเซเว่นซื้อในเซเว่นเออ
เออซื้อเซเว่นนะถ้าในอนิอานิเมะเนี่ยจะใช้เป็นหัวหอมซึ่งขี้เกียจเดินไปซื้อหัวหอมแล้วเดินไปเซเว่นพอดีแล้วเจอใช้แทนได้เหมือนกัน
หั่นหัวหอมหลายคลิปแล้วจนแบบน้ำตาไหล
เออโอเคแล้วก็จะมีตัวของ อันนี้แปลก กวางตุ้งไต้หวัน
กางตุ้งไต้หวัน
อันนี้คือเอามากิน
ไม่อันนี้คือคือป้าอยากกินเพราะว่าป้าว่ามันเข้ากันดีก็เดี๋ยวทำผัดเอากวางตุ้งวางข้างๆไม่มีอะไรหรอก
ด้วยนะ เออ เอออันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะอ่าโอเคแล้วก็จะมีตัวของแน่นอนครับเป็นตัวของเนื้อสไลด์อันนี้ขาดไม่ได้นะเพราะว่าเป็นข้าวหน้าเนื้อแล้วก็ตัวของข้าวสวยจะใช้เป็นตัวของอะไรก็ได้เป็นข้าวญี่ปุ่นก็ได้หรือว่าจะเป็นข้าวไทยก็ได้แล้วแต่เลยแล้วก็จะมีตัวของสาเกปรุงอาหารนะครับหรือใช้มิรินก็ได้แล้วก็จะมีตัวของนี่เลย ซอสปรุงรสนะครับโชยุเข้มข้นอันนี้เลยวัตถุดิบนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับใครที่หาซื้อไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในตะกร้าเลยนะครับซึ่งเห็ดเนี่ยจริงๆเนี่ยปกติก็จะหั่นเป็นแบบแว่นตาเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอยากให้มันเข้ากันได้คล้ายๆหอมใหญ่ก็เราจะหั่นเป็นเส้นนะครับอย่างนี้เลย
อ๋อเวลากินมันก็จะหนึบๆในปากเนาะเหมือนกินเห็ดเข็มทองแต่เราใช้เห็ดออริจิแทน
ใช่ ถูกต้อง
เพราะเราชอบเห็ดออริจิ
แน่นอน
ไม่มีอะไรเราแค่เลือกของที่เราอยากกิน
ถูกต้อง คือถ้าเป็นเนื้อสไลด์นะทุกคนเราจะใส่ทีหลังนะเพราะว่าถ้ามันไม่งั้นเนี่ยมันผัดนานๆไปมันจะแข็งนะเราจะใส่เป็นตัวของเห็ดกับกะหล่ำลงไปก่อนนะทุกคน โอเคครับแล้วก็เอาเห็ดนะลงไปผัดเลย เราจะใช้เป็นไฟกลางผัดนะ โอเคครับแล้วเราก็จะเอากะหล่ำใส่ตามลงไปเลยนะ ทีนี้ครับเราก็จะเติมสาเกลงไปนะทุกคน เพราะว่าเพื่อให้มันไม่แห้งเกินไปนะครับ แล้วเสร็จปั๊บก็เติมโชยุตามไปเลยครับ เพื่อให้ซอสเนี่ยมันซึมเข้าไปในเห็ดกับตัวของกะหล่ำนะ ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวของหอมนะครับเรามีแค่หอมนะเราก็ใช้หอมเนี่ยผัดกับเนยหรือว่าน้ำมันก็ได้นะครับผัดด้วยไฟกลางเหมือนกันจนกว่ามันจะนิ่มเหมือนกันเลยครับถ้าเกิดว่าใช้เป็นตัวของหัวหอมนะ
หน้าตาเหมือนซุกี้นะ
อืมใช่ ฉ่ำๆเลยนะ ทีนี้นะครับเราก็จะใส่ตัวของเนื้อนะครับลงไปผัดนะ อ่าฟึบ โอเค มันติดกันมันติดกัน อย่าลืมแยกนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกันนะ นี่ครับพอเนื้อเริ่มสุกนะเราจะใส่เป็นตัวของกวางตุ้งนะแล้วก็เอาลงไปผัดๆนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาอบเลยเพราะว่าเราต้องการให้ความฉ่ำมันอยู่นะทุกคน โอเคแล้วก็เอาฝานะครับ ปิดเลย เราจะปรับให้ประมาณเป็นไฟกลางนะครับค่อนไปทางอ่อนนะ ก็แน่นอนว่าการที่เรากินตัวของข้าวหน้าเนื้อเนี่ยมันก็ต้องมีตัวของไข่ออนเซ็นไม่ก็ไข่ยางมะตูมอย่างแน่นอนแต่แต่ว่าเราเนี่ยก็คงจะบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากะเวลาพลาดเนี่ยไข่มันก็จะผิดพลาดใช่ไหมครับเพราะงั้นผมมีเครื่องนี้มาแนะนำครับก็คือคาวูครับตัวนี้เนี่ยเราก็กดเลือกได้เลยนะว่าเราอยากจะเอาไข่แบบไหนเป็นไข่ออนเซ็นไข่ยางมะตูมหรือว่าไข่ต้มสุกๆเลยเราก็สามารถกดเลือกเบอร์ตามที่เขาบอกตามนี้ได้เลยครับ พออบเอาไว้นะครับผักมันก็จะสุกพอดีนะครับส่วนเนื้อก็กำลังฉ่ำเลยครับ ทีนี้ครับเราก็ตักข้าวนะครับจัดเข้าไปในจานเลย
แสบสามสอง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโดงบุรีข้าวหน้าเนื้อของเรา
สามสองหนึ่งมา
โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะ
ข้าวหน้าเนื้อคิดิกุแมน
ไม่อันนี้ดาบพิฆาตอสูร
โอ้ยเกะชามันก็คิดิกุแมนแล้วเนี่ย
โอ้โห อืม
เป็นไงพอไม่ใส่หอมใหญ่
อืม มันก็ยังหวานอยู่นะแล้วก็ไอเนี้ย ไอ้กะไอเนี้ยอันนี้ก็ลำปีนะบอกก่อนอันนี้ก็ลำปีนะ
เออกะหล่ำปีพอแบบอยู่ในซอสแล้วแบบหน้ามันอร่อยเลยเนาะ
เออใช่อร่อยมากอร่อยมากแล้วก็ทำง่ายด้วยนะทำไม่กี่ขั้นตอนเอง โอเคมา ก็ถ้าเกิดนะครับว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยครับและใครอยากได้วัตถุดิบหรือว่าวิธีทำแบบต้นฉบับเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ ใต้ description นะครับอันนี้จะเป็นวิธีทำแบบว่าดัดแปลงแล้วก็ใส่เติมแต่งแล้วก็มีรสอะไรบางอย่างลงไปบ้างให้มันทำง่ายแล้วก็ทำเร็วขึ้นนะครับ ก็ วันนี้ไปกันแล้วครับบ๊ายบาย กินต่อละ